พบกับผมชลธร ชำนาญคิดครับ วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องราวที่เกี่ยวกับงานวิชาการงานวิจัยครับ ในแผนงานวิจัยการจัดการถ้ำและภูมิประเทศเขาหินปูนครับซึ่งเป็นแผนงานวิจัยของสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืช ซึ่งได้รับการสนับสนุนเงินทุนวิจัยจากกองทุนววนครับโดยสกสวนะครับได้ให้การสนับสนุนมาถามว่างานวิจัยชิ้นนี้ทำเพื่ออะไรครับ งานวิจัยชิ้นนี้ เริ่มดำเนินการปี 2564 และจะเสร็จภายในกันยายนปี 64 นะครับเป้าหมายคือต้องการวางแผนการจัดการถ้ำและภูมิประเทศเขาหินปูนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ให้เห็นภาพรวมว่าเราจะจัดการอย่างไรเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เกิดเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์เกิดการกระจายรายได้สู่ชุมชนในโครงการวิจัยมีจากการทำฐานข้อมูลการใช้แอปพลิเคชันในการสื่อความหมายธรรมชาตินะครับในการทำพัฒนาต้นแบบการท่องเที่ยวการสื่อความหมายการนันทนาการในพื้นที่วนอุทยานแก้วโกมลที่แม่ฮ่องสอนที่เรากำลังจะไปวันนี้ครับกับพื้นที่ของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายและหลายๆแห่งในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นในโครงการวิจัยนี้ก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้แผนกลยุทธ์ในการจัดการถ้ำที่เหมาะสมกับบริบทของอุทยานแห่งชาติของประเทศไทยครับ ครับในรายการนี้ก็จะมาสาธิตการท่องเที่ยว เรียกว่าการท่องเที่ยวเชื่อมต่อนะครับสมมติว่าเราจะไปที่ถ้ำแก้วโกมลเนี่ยไม่ใช่ว่าจุดหมายอยู่ที่ถ้ำแก้วโกมลคือไปที่เดียวเลย นะการท่องเที่ยวที่ดีคือต้องมีการเชื่อมต่ออย่างกรณีนี้เราเริ่มต้นจากอำเภอฮอดซึ่งเป็นจุดพักจุดแรกเตรียมตัวก่อนไปแม่ฮ่องสอนนะครับหลังจากนั้นแล้วเมื่อเตรียมตัวเตรียมใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมาพิชิตเส้นทาง 1,864 โค้งที่บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องขับรถด้วยตัวเอง มาพิชิตแม่ฮ่องสอนนะครับจุดแวะพักก็เช่นอุทยานชาติออบหลวงนะครับซึ่งเป็นลักษณะของเกาะแก่งที่สวยงามนะครับเป็นแก่งหินธรรมชาติที่สวยงามนะครับและมีที่แวะพักมากมายในแต่ละจุดก็ควรมีการแวะพัก พักผ่อนรถพักผ่อนคนแล้วก็กระจายรายได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยชุมชนโดยธรรมชาติโดยเรื่องราวต่างๆครับ แหล่งรวบรวมพันไม้สนที่กรมป่าไม้ปลูกเป็นแนวเป็นทิวแถวนะครับพื้นที่กว้างใหญ่มากต้องบอกว่าบริเวณนี้เหมาะสำหรับการมาพักรถพักคนนะครับมาฟังเสียงลมพัดใบสนเบาๆพลิ้วๆนะครับที่นี่คือจุดที่น่าสนใจในการท่องเที่ยวจุดหนึ่งเพราะนั้นการท่องเที่ยวในโครงการของแผนงานวิจัยเนี่ยเราจะแนะนำให้มีการแวะพักตามจุดที่น่าสนใจต่างๆของพื้นที่ครับ
ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไป
บรรยากาศพาไปจริงๆครับมาสวนสนบ่อแก้วเนี่ย
ถึง
ต้องนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งครับเพลงเพราะๆ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
ฝากหัวใจพี่ลอยลงไป บนนภา
บนนภา
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
อากาศสบายๆที่แม่ฮ่องสอนครับมาสู่แม่สะเรียงเนี่ยดินแดนแห่งภูเขานะครับเพราะฉะนั้นที่นี่มีคำขวัญที่ว่า หมอกสามฤดูมีหมดเลยครับตั้งแต่เรื่องของฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับและที่นี่ก็จุดแวะพักที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของ พื้นที่ของอุทยานชาติซึ่งจะมีถ้ำธาราลอดซึ่งเป็นถ้ำที่ มีน้ำลอดกลางนะครับเหมาะสำหรับการผจญภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับและการเดินเข้าถ้ำที่นี่จะค่อนข้างจะอันตรายเพราะฉะนั้นต้องมีพละกำลังพอสมควรครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าในการท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนเนี่ยบริเวณดอยแม่เหาะหรือว่าบริเวณที่ถ้ำธาราลอดเนี่ยลองหลับตานึกภาพว่าถ้ามาในช่วงหน้าหนาวเนี่ยที่เห็นข้างๆนี้ทุ่งบัวตองนะครับ ดอกบัวตองจะบานสะพรั่งเหลืองทั้งดอยเพราะฉะนั้นการมาท่องเที่ยวในพื้นที่ อุทยานชาติพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่มาตามเส้นทางถนนสาย 108 ที่เรานำมาตั้งแต่ฮอดเนี่ยมาถึงจุดนี้เกือบถึงแม่สะเรียงแล้ว บริเวณนี้จะเป็นภาพซึ่งเป็นธรรมชาติจริงๆมีทั้งหมอกมีทั้งดอกไม้สีเหลืองๆที่เป็นดอกบัวตองมีทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับถ้ำซึ่งต้องเป็นการผจญภัยที่ดีครับเพราะนั้นมาเที่ยวที่นี่คุ้มค่าครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเชื่อมโยง การท่องเที่ยววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวธรรมชาติครับ ครับหลังจากที่ขึ้นเขาโค้งไปโค้งมาโค้งมาโค้งไปหลายพันโค้งก็มาถึงแล้วครับแม่สะเรียงดินแดนที่หลากหลายไปด้วยวัฒนธรรมนะครับผู้คนสวยงามนะครับและมีเอกลักษณ์ของความเป็นแม่สะเรียงวัฒนธรรมที่มี วัดวาอารามที่สวยงามนะครับมีการอยู่ร่วมกันที่นี่ slow life ครับมาเที่ยวแม่สะเรียงก็มาเที่ยวอย่าง slow life และเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ เมืองแม่สะเรียงก็จะเป็นที่ที่มีวัฒนธรรมหลายๆชนเผ่าอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลนะครับทั้งอิสลามทั้ง เผ่าทั้งเมืองไทยใหญ่นะครับ อันนี้คือเป็นตลาดนะครับตลาดเช้าของแม่สะเรียง จะมีปลาแม่น้ำโขงอร่อยๆเนี่ยมาขายกันเยอะแยะเลยครับ ยังมีความสงบเงียบสมเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมของเมืองไทยใหญ่เมืองแม่สะเรียงและเมืองแม่ฮ่องสอนครับ แม่ฮ่องสอนเมืองแห่งไม้สักครับที่นี่มีต้นไม้สักพันธุ์ดีลักษณะเปลาตรงเป็นเมืองไม้สักที่มีความสวยงามความยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นมาแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะต้องมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไม้สักซึ่งเป็นไม้ซึ่งมีคุณค่าเป็นไม้ที่มีเนื้อไม้สวยงามนะครับ นี่ครับไม้สักครับ เรามาที่สวนรุกขชาติวังชมพูครับอำเภอแม่สะเรียงสองข้างทางตามเส้นทาง ท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอนก็จะเห็นไม้สักเรียงรายไปทั่วทั้งจังหวัดครับ ครับสำหรับพื้นที่ ถ้ำแก้วโกมลในพื้นที่รับผิดชอบของวนอุทยานแก้วโกมล อำเภอแม่ละน้อยแม่ฮ่องสอนนะครับจะเป็นการพัฒนานวัตกรรมการสื่อความหมายธรรมชาติในถ้ำถามว่านวัตกรรมอย่างไรครับอย่างเช่นเรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชันรูปแบบในการใช้ติดตามตรวจสอบนะครับการใช้โมเดลแอปพลิเคชันเรื่อง360องศาหรือและแม้แต่เรื่องการพัฒนา show cave ที่มี เส้นทางเดินเท้าเข้าไปในถ้ำมีระบบไฟฟ้า มีระบบ บรรยายภาษาอังกฤษอัตโนมัตินะครับซึ่งนี่คือ ภาพรวมของการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ของถ้ำแก้วโกมลครับ ครับในแผนงานวิจัยเรื่องการจัดการถ้ำและภูมิประเทศเขาหินปูนตามโครงการวิจัยเนี่ยครับ มุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับเพื่อให้เกิดการกระจายการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ ในการพัฒนาถ้ำเนี่ยสำนักอุทยานแห่งชาติได้อาศัย คู่มือครับคู่มือการจัดการถ้ำเพื่อการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเป็นแม่แบบนะครับเป็นต้นแบบในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ มีถ้ำในต้นแบบของเราตั้งแต่ถ้ำแก้วโกมล ที่แม่ละน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงรายและหลายๆถ้ำในประเทศไทยครับจะเป็นต้นแบบในการพัฒนาการสื่อความหมายธรรมชาติพัฒนารูปแบบในการติดตามตรวจสอบและพัฒนาการท่องเที่ยวที่เกิดความเชื่อมโยง กับพื้นที่โดยรอบกับชุมชนท้องถิ่นครับ และนี่คือทั้งหมดของการท่องเที่ยวที่เชื่อมต่อการเดินทางต่างๆครับอย่าลืมว่าการเดินทางที่เรียกการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาการอนุรักษ์ที่ยั่งยืนเป็นอย่างไรไม่ใช่เพียงแค่ไปท่องเที่ยวณจุดท่องเที่ยวการเดินทางเข้าสู่อย่างเช่นที่เรามาจากฮอดมาสู่แม่สะเรียงมาเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นที่แม่สะเรียงมาเรียนรู้เรื่องถ้ำต่างๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกันเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนขึ้นมาครับวันนี้ก็เป็น slow life ที่แม่สะเรียงครับ ต้องขอบคุณกองทุนววนและสกสวที่ให้ทุนสนับสนุนสำนักอุทยานแห่งชาติในการทำแผนงานวิจัยเรื่องการจัดการถ้ำและภูมิประเทศเขาหินปูนในครั้งนี้ครับพบกันใหม่ในการหน้าครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัยที่มีการนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับการสื่อความหมายธรรมชาติในถ้ำครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ